สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านด้วยครับ ก็ วันนี้ครับก็เป็นวันหยุดนะครับ อย่าง ที่ผมทำงานประจำนะครับ แล้วก็เลี้ยงหนูนาเป็นอาชีพเสริมนะครับ วันนี้ก็ ผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับระบบน้ำนะครับ ในการเลี้ยงหนูนาว่า มันมีระบบ เยอะมากนะครับที่จะนำมาใช้นะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะ พูดคุยนะครับในคลิปนี้แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำนะครับ มีแบบไหนบ้าง แล้วก็คนชอบเลี้ยง แบบไหนบ้างนะครับ เกี่ยวกับระบบน้ำในการเลี้ยงหนูนา นะครับ ว่ามันมีข้อดีและข้อเสียแบบไหนบ้างนะครับ ในการเลี้ยงหนูนาแบบระบบน้ำแบบต่างๆนะครับเนาะก็อย่างเป็นเช่นแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น จากที่ผมเริ่มก่อนเนาะ ผมก็จะเป็นถ้วยนะครับ ถ้วยให้น้ำที่ให้หนูนานะครับ คือใส่ในถ้วยให้เขานะครับ มันก็ประหยัดดีนะครับ เพราะว่าถ้วยก็ไม่กี่บาทนะครับ ก็แต่มันมีปัญหาเรื่องว่าเราต้องถ่ายน้ำบ่อย นะครับ ผมก็รู้สึกเหนื่อยนะครับ ผมว่า เปลี่ยนระบบมาเรื่อยนะครับจนกว่าเดี๋ยวผมจะไล่เป็นขั้นตอนไปนะครับ ว่าผม เปลี่ยนระบบแบบไหนบ้างนะครับ ก็เริ่มจากถ้วยเนาะ ถ้วยที่ผมเลี้ยงมานะครับ ก็มันมีเริ่ม สกปรกนะครับ หนูจะเริ่มกินน้ำไม่ค่อยสะอาดนะครับ แล้วก็มันชอบคาบขี้ขยะคาบอะไรเนี่ยไปใส่ในถ้วยน้ำนะครับเนาะถ้วยน้ำหรือว่าถ้วยอาหารเนี่ย นะครับ มันก็เลยรู้สึกเหนื่อยนะครับ จาก5บ่อ10บ่อก็ยังไม่เท่าไหร่ฮะ แต่ผมขยายมาจนเป็น100บ่อแล้วมันรู้สึกเหนื่อยนะครับ เพราะว่า เราถ่ายไม่ไหวนะครับ ซึ่งผมทำงานประจำด้วยนะครับเนาะก็ ระบบต่อมานะครับ ก็จะเป็นแก้วข้างในขวดคว่ำเป็นขวดคว่ำนะครับ เดี๋ยวผมก็มีรูปภาพนะครับขึ้นให้ดูว่า มันก็โอเคนะ แต่มันก็ยังไม่ ตัดปัญหาเรื่อง สกปรกนะครับ ในน้ำนะครับเพราะหนูกินน้ำไม่สะอาดนั่นเองนะครับ มันเป็นแก้วแต่ว่ามันก็ 2-3 วันนะครับเนาะจนกว่าที่ น้ำจะหมดนะครับ บางทีมันสกปรกเกิน ผมก็เลยเกิดความคิดว่า อยากจะเปลี่ยนเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือซึ่งเราจะปรับให้เราทำงานประจำด้วยนะครับ เราจะปรับให้ เข้ากับตัวเรานั่นเองนะครับท่านใดที่เลี้ยงระบบชอบอยู่แล้วนะครับเนาะแต่อันนี้ผมมา แนะนำสำหรับมือใหม่ก่อนที่จะเลี้ยงหนูนานะครับปรับปรุงนะครับในฟาร์มเราว่าเราจะเลี้ยงแบบไหนให้สบายขึ้นนะครับเลี้ยงแบบไม่ต้องเหนื่อยนะครับมันก็มีการลงทุนกันบ้างนะครับก็ เป็น ระบบขวดคว่ำนะครับ มันก็มีการลงทุนกันบ้างนะครับเนาะก็ ปรับระบบนะครับให้เข้ากับตัวเองนะครับก็จะ ที่ผมต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ แบบนี้เนาะ เป็นหัวแบบนี้นะครับเป็นหัวจุกทองเหลืองเนี่ยฮะ แบบเป็นสายยางที่เสียบใส่แล้วไปต่อจากขวดหรือต่อจากแท้งอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ก็ มันก็มีข้อดีนะครับข้อดีมันก็จะ ประหยัดน้ำนะครับหนูจะเล่นน้ำไม่ค่อยเลอะมาก เท่าไหร่ครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือถ้าเรา เติมน้ำไม่สะอาดนะครับเติมน้ำไม่สะอาด มันจะทำให้ไอตัวข้างในเนี่ยเป็นลิ้นของมันเนี่ยน้ำซึมน้ำรั่วนะครับจนไหลไม่หยุด นะครับเนาะ มันก็มี ข้อดีข้อเสียนะครับอย่างนี้มันข้อดีครับแต่การกัดนี่ เราก็ใช้เหล็กสูงการกัดก็ได้หรือ ยังไงก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้มันกัดตัวนี้เนาะส่วนมากมันจะกัดตัวนี้ออกนะครับหรือ กัดลิ้นตัวนี้นะครับ เพราะข้างในเนี่ยมันจะเป็น อย่างเงี้ยฮะใช้หกเหลี่ยมขันนะครับก็จะเป็นสปริง นะครับแบบนี้นะ แล้วข้างในมันก็ เนี่ยครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันตัวมันน้อยนะครับตัวมันน้อยเนาะ มันน้อยนะครับนี่ มันจะเป็นลูกยางแบบนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย นะครับเนาะ เห็นไหมเอ่ยนะครับ มันจะเป็นลูกยางแบบนี้นะครับ ที่มันจะตันนะครับบางทีเศษอาหารไปนิดหน่อยนะครับมันก็ตันแล้วนะครับเนาะมันจะมีข้อเสียอยู่ตรงนี้เนี่ยไอหัวเนี่ยแต่มันมีข้อดีคือมันไม่เปลืองน้ำนะครับ หรือเราต้องให้น้ำที่สะอาดนะครับ ไม่มี คีตกรนะครับที่ลงไปเผื่อเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ปรับปรุงกันมาเยอะครับ ดูตามฟาร์มต่างๆนะครับที่เขาเลี้ยงระบบแบบนี้ มันจะไม่เปลืองน้ำนะครับแล้วก็ ประหยัดน้ำนะครับน้ำก็จะไม่เลอะไม่เล่นมากมายนะครับเอามานะครับ ผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นระบบแบบนี้นะครับที่ผมเคยทำแต่ก่อน นะครับก็เป็นข้องอนะครับน่าจะเป็น90องศาหรือเปล่านะครับ ถ้าพูดถูกพูดผิดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับก็มาแนะนำนะครับเก่าเกี่ยวกับการอุปกรณ์ ให้น้ำหนูนานะครับ <coughs> ที่แรกมาระบบนี้นะครับมันก็กดความจะอยู่ข้างนอกนะครับข้างนอกบ่อนะครับแล้วก็ไอตัวนี้จะอยู่ข้างในนะครับอยู่เฉพาะช่วงนี้นะครับ แล้วก็หรือว่าใครจะทำใส่แบบ ใส่ในกระถางก็ได้นะครับเนาะใส่ในกระถางวางไว้ในบ่อก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับคนชอบนะครับแล้วก็ ต่อมาระบบนี้มันก็ยังไม่วายนะครับบางทีมันจะเป็นขี้ตะกอนมีขี้สกปรกข้างในมีบางทีมันเอาขี้เอาแกบมาอุดไว้ตรงนี้นะครับมันก็ ผมก็คิดว่าแล้วมันก็ยังไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับเนาะ ไม่ใช่ไม่สะอาดคือมันอาจจะเลอะนะครับอาจจะเลอะบางที การให้น้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขวดคว่ำนะครับ ต่อมานะครับที่ผมเปลี่ยนมาอีกนะครับ ผมนี่เปลี่ยนเยอะมากนะครับระบบน้ำ แล้วก็จะเป็น ก๊อกน้ำหมูแบบนี้นะครับ เนาะ ก๊อกน้ำหมูแบบนี้นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับปัจจุบันนี้เลยนะครับ แต่ผมก็ ใส่แบบนี้นะครับเปลี่ยนใส่แบบนี้แต่เป็นท่อสี่หุ่นนะเป็นท่อสี่หุ่นนะครับใส่แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นข้องออยู่ ข้างนอกนะครับข้างนอกแบบจะมีรูปภาพขึ้นให้ดูนะครับเป็นข้องอแล้วก็ ขวดคว่ำนะครับ หรือทำแบบเป็นแท้งก็มีนะครับตอนนี้ก็โซนพ่อแม่พันธุ์ผมกับโซนบ่อขุนผมก็ทำเป็นแท้งหมดนะครับก็มีอยู่ไม่กี่บ่อที่ผมทำขวดคว่ำอยู่ นะครับซึ่งว่ามันห่างกันนะครับก็เลยไม่ได้เดินสายนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ เวลาใส่ผมก็ใส่แบบนี้นะครับคว่ำๆหน่อยนะครับเพื่อให้หนูมันกัดไม่เล่นนะครับ ระบบแบบนี้นะครับมันก็มีข้อเสีย นะครับข้อเสียก็คือมันเล่นน้ำมากเกินไปนะครับข้อเสีย นะครับแต่ข้อดีมันก็คือหัวมันจะไม่ค่อยเสีย นะครับเจอไหมหัวที่เสียนะครับผมใช้ระบบแบบนี้มาเป็นปีละ ก็ มันมีเสียนะครับ7 หัวนะครับปีหนึ่งนะครับ ใน100 บ่อนะครับเสียมา7 หัวแต่เสียมา7 หัวเนี่ยก็คือ ผมไม่ได้เปลี่ยนไอ้ลูกยางข้างในเนาะ มันจะมีลูกยางข้างในนะครับเนี่ยอย่างถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันขันออกง่ายนะครับมันขันออกง่ายนะครับ แล้วก็นี่เป็นสปริงนะครับข้างในมันจะเป็น ลูกยาง นะครับมันก็เหมือนหัวเล็กเนี่ยครับ เป็นหัวเล็กเนี่ยนะฮะมาเห่านะครับจะเป็นลูกยางแบบนี้เนาะ เป็นลูกยางแบบนี้ นะครับ ครับมันก็เป็นระบบสปริงนะครับแบบระบบลูกยาง นะครับก็เป็นลูกยางแบบนี้นะครับนี่ ก็ซึ่งตัวนี้มันหาซื้อตามท้องตลาดได้ทั่วไปนะครับก็ เพราะว่ามันเปลี่ยนง่ายนะครับเราซื้อครั้งเดียวมาก็ ใช้ได้นานนะครับแต่อันนี้จะเป็นหัวสแตนเลสนะครับ เป็นหัวสแตนเลสนะครับแต่ตัวเนี้ย มันมักจะแตกบ่อยๆนะครับแต่ถ้าเรามีแหวนนะครับหรือเป็นอย่างเงี้ยมากึงมาแทน ได้นะครับเนาะ เนี่ยเวลานั้นขันไปง่ายนะครับ ขันไปนะครับง่ายกว่านะครับ นี่ครับแบบระบบที่เสียนะครับของผมจะเป็นหัวเหล็กนะครับ ผมก็จะเริ่มมาใช้สแตนเลสหมดเลยเพราะว่า บางทีมันเป็นสนิมเนาะมันเป็นสนิมหัวเหล็กนี้เป็นสนิมนะครับ แต่ถามว่ามันเปลี่ยนได้ไหมข้างในมันเปลี่ยนลูกยางมันก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ก็ลูกยางเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้มันจะขันออกยากหน่อยนะครับ มันไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับที่เป็นเกลียว นะครับเป็นเกลียวนะครับ มันก็จะมีหลายแบบนะครับหลายแบบหลายทรงนะครับแล้วแต่คนจะเลือกนะครับแบบนี้ก็จะเป็น หัวสแตนเลสนะครับอาจจะเล็กลงมาหน่อยนะครับอาจจะเล็กลงมาหน่อย นะครับ ข้างในก็ เป็นเหมือนกันนะครับที่ขันออกเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นระบบแบบนี้ นะครับก็ปัจจุบันผมก็มาใช้แบบเป็น หัวสแตนเลส แล้วหัวก๊อกน้ำหมูเนี่ย ทั้งฟาร์มนะครับเพื่อ หนึ่งเราจะประหยัดเวลาในการให้น้ำนะครับของผมจะใช้น้ำแบบอัตโนมัติใช้เป็นแท้งนะครับเนาะอาจจะเปลืองน้ำหน่อยนะครับเราก็ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับขอให้หนูกินน้ำสะอาดนะครับเพื่อสุขภาพเขาก็จะได้ ภูมิต้านทานแข็งแรงนะครับบางทีให้น้ำกินน้ำสกปรกบางทีเขาเยี่ย ฉี่นะครับอุจจาระลงในบ่อนะครับนะที่ให้ถ้วยอาหารบางที หนูมันกินไปอาจจะทำให้หนูไม่สบายหนูป่วยได้นะครับผมก็เลยมาเปลี่ยนใช้หมดนี้อย่างแบบอย่างนี้เนาะ แล้วก็ มันจะส่งกลิ่นไม่เหม็นด้วยนะครับแล้วก็ ผมจะมีที่เดนน้ำทิ้งนะครับเวลาเล่นมากๆนะครับก็จะมีตัวไอ้ ทำแบบเป็นที่กันนะครับไม่ให้น้ำกระเด็นแล้วก็ไหลออกจากบ่อนะครับ เพื่อไม่ให้สกปรกข้างในด้วยนะครับเนาะ ก็วันนี้ผมก็มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการ ผู้เลี้ยงหนูนาทุกท่านนะครับที่ อยากสนใจระบบแบบไหนนะครับผมก็มาแนะนำนะครับมาบอกวิธีในการ มันมีข้อดีข้อเสียแบบไหนบ้างนะครับถ้าเป็นหัวทองเหลืองแบบบางนะครับนี่ นะครับ หัวทองเหลืองแบบบางนะครับ มันโดนกัดนะฮะกัดทะลุหมดเลยนะครับมันกัด มันบางนะครับขนาดอย่างเงี้ยฟันหนูยังกัด นะฮะจะขาดเลยนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ มันบางนะครับตรงนี้มันแตกนะฮะ กัดทะลุเลยนะครับแต่ถ้าเป็นหัวแบบนี้หัวตะเลดนะครับ กัดไม่เข้าแน่นอนนะครับ มันมีอันนี้จะเสียอย่างเดียวก็คือ ลูกยางนี้เราสามารถหาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปได้นะครับเนาะวันนี้ผมก็มา แนะนำนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนานะครับแล้วก็ระบบน้ำนะครับ ก็มีหลายท่านที่อาจจะสงสัยว่า จะทำระบบน้ำแบบไหนดีนะครับก็ ผมบอกตรงๆเลยระบบน้ำผมเนี่ยผมเปลี่ยนมาเยอะนะครับหมดตังค์ไปเยอะกับระบบน้ำนะครับซึ่งผมมาเจอตัวนี้เนี่ยมันเปลืองน้ำก็จริงมันเล่นน้ำก็จริงแต่ เราไม่เหนื่อย กับการเดินเติมน้ำทุกบ่อนะครับ10 บ่อ20 บ่อยังไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็น100 บ่อแล้วเราทำงานประจำด้วยเนี่ยครับเราจะรู้สึกว่าเหนื่อยนะครับ เพราะเราต้องเอาขวดแต่ก่อนผมก็ใช้ขวดทั้งทุกบ่อนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นระบบหัวจุกน้ำหมูแบบนี้ นะครับก็ผมไม่ได้ขายนะก็ไปหาซื้อตามท้องตลาดหรือตาม Facebook ที่ พี่ๆน้องๆนะครับใน Facebook ในอะไรเงี้ยที่เขาจำหน่ายกันนะครับมันก็ ถ้าตามท้องตลาดทั่วไปนะครับหรือตามร้านค้ามันก็อยู่ที่50หรือ60 บาทนะครับต่อตัวนะครับแบบนี้เนาะ ก็ ดูนะครับแล้วแต่นะครับคนชอบนะครับก็จะเลือกเลี้ยงวิธีไหนก็ได้ให้ระบบน้ำแบบไหนก็ได้นะครับก็อยู่ที่ตัวเรา นะครับเนาะ ก็วันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มผมก็มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการ ให้ระบบน้ำนะครับ ที่ผมทดลองมาหลายตัวแล้วนะครับก็มา จบอีกตัวเนี้ย ก๊อกน้ำหมูนี่แหละนะครับ ทำไมผมแนะนำว่ามันดีนะครับเพราะว่าผมได้ใช้แล้วมัน ไม่เหนื่อยนะครับแต่ก่อนนี่บางทีตัวเนี้ยแรกๆใช้ดีครับนานๆไปเพราะมันเป็นขี้ตะกอนไงไอสายยางนะครับนานๆไปเป็นขี้ตะกอนไหลเข้าไปปิดไปอุดไปตันไปหาคือหัวมันรั่วอะไรเงี้ย ทุกวันนะครับมีปัญหาทุกวันผมก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถามว่าใช้ดีไหมดีฮะไอตัวแบบนี้ก็ใช้ดีนะแต่ผมอยากจะตัดปัญหาเรื่องให้มันจบไปเลยทีเดียวนะครับโดยที่ไม่ต้อง มายุ่งยากทีหลังนะครับลงทุนทีเดียวนะครับเอาให้มันดีไปเลยนะครับ เนาะ ก็ผมมาแนะนำนะครับแบบนี้ ดีมากนะครับแต่เป็นหัวแตนเลสนะครับมันไม่เป็นสนิมดีแล้วก็อีกอย่างมันก็เนี่ยครับเนาะมันเป็นสนิมแตกต่างกันนะครับ เนาะแต่มันก็ใช้ดีทั้งคู่นะครับใช้ดีทั้งคู่ก็ผมใช้มาเป็นปีนะมัน แต่มันก็มันพังแต่คือผมไม่ได้เปลี่ยนลูกยางมันข้างในมันเองนะครับเพราะว่าผมก็จะเปลี่ยนเป็นหัวแตนเลสนะครับมันก็มีอันเก่าที่เป็นหัวเหล็กอยู่เยอะนะครับผมก็ซื้อมาสำรองไว้นะครับเผื่ออันไหนเสียผมก็ได้เปลี่ยนเป็นหัวแตนเลสไปเลยนะครับก็อันนี้ก็อาจจะแก้ขัดได้อะไรได้เผื่อหัวเสียเราไม่มีหัวเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับมันก็ทนนะครับเนาะ ก็มันจะเล่นน้ำมากหน่อยนะครับ วันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มนะครับ ก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำนะครับ แล้วแต่คน ชอบนะครับ จะเอาไปใช้นำไปใช้ไปปรับปรุงที่ฟาร์ม หรือท่านใดที่กำลังเริ่มใหม่ หรือกำลังเลี้ยงอยู่นะครับ แล้วอยาก เจอปัญหาระบบน้ำแบบนี้นะครับ มันอาจจะทำให้หงุดหงิดเหนื่อยด้วยสำหรับคนทำงานประจำนะครับสำหรับคนที่ อยู่บ้านนะครับเนาะไม่ได้ทำงานประจำนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีเวลาเปลี่ยนมีเวลาถ่ายน้ำตลอดนะครับเนาะ ก็วันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มนะครับ ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับทางช่อง YouTube นะครับหนูนาปัญญาฟาร์มเพื่อมี กำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับมาแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนาให้ความรู้นะครับสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับคนกำลังจะเริ่มเลี้ยงหนูนานะครับ วันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ